สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็ทำการจะไปบ้านของซานตาคลอสนะคะ นี่เตรียมชุดซานตาคลอสไว้เลย ภาพก็จะไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะไปปรับอะไรก็ไม่รู้ลืม นี่ชุดซานตาคลอสก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ ก็ไปเจออันนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวบอกนี่ คล้ายๆอยู่กับกวาง เสียงแหบนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปกันเลย อันดับแรกขึ้นรถก่อน แล้วก็ขับรถไป ขับรถเลี้ยวนะคะ ไปที่สวนสนุก แต่ไม่ได้เข้าไปนะ มันก็จะมีทางลัดอยู่หนึ่งทางที่เรารู้ บ้านซานตาคลอสเดี๋ยวบอกนะ บ้านซานตาคลอสก็จะอยู่ประมาณ เนี่ย ตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเข้า เข้าไปใกล้ๆให้ดู ก็ ก็จะอยู่หลังบ้านอันนี้ มันก็จะมีทางอันนี้ เลยบ้านหลังนี้ไปนิดนึง ไปเรื่อยๆ จะอยู่บนนี้แหละ นี่ไงบ้านซานตาคลอสก็จะเป็นแบบนี้ แต่เราจะไม่บินโดรนไป ไม่ใช่สิ เราจะไม่บินไป เพราะเราจะไปที่ เราก็จะขับรถไปให้ดูเส้นทาง ขับรถไปกันเลย แล้วก็ทำการขับรถไปเรื่อยๆนี่แหละ ขับรถไปตามเส้นทาง หยุดหยุดหยุด อย่าเลยไปนะ กลับหลังหัน ก็จะเจอกับเจ้าตัวนี้ ซึ่งมันเชื่อมต่อกับบ้านหลังสีขาวกับบ้านซานตาคลอส ขี่ไปเรื่อยๆ บางคนก็อาจจะรู้แหละ นี่ก็คือเราก็จะมาเล่นที่นี่ได้ แต่เราจะไม่มาที่นี่ เพราะเราจะไปบ้านซานตาคลอส ไปกันเลย อ้าว เลยบ้านซานตาคลอสไปแล้ว กลับหลังหันแล้วเราก็ทำการมาทางนี้เลย ขี่ไปให้ดู ก็จะเลี้ยวมาอีกฝั่งหนึ่ง ขับไปเรื่อยๆ ขับตามเส้นทางนั้น ก็เลี้ยวเข้ามาที่นี่ นี่ไงก็เจอกับบ้านซานตาคลอส เราเห็นที่เรารู้ นี่ไงบ้านซานตาคลอสของเรา นี่ มีต้นคริสต์มาสด้วย ก็จะมีข้างบนส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรถซานตาคลอส คนอย่าไปหาทำแบบนี้นะ นี่เราก็จะบินขึ้นไปแบบนี้ อันนี้ก็จะลงมา อันนี้ก็จะเลื่อนไป แล้วก็จะบินขึ้น ทุกคนอย่าไปหากดตรงนี้นะ เพราะมันเป็นระเบิด ดูนะ เดี๋ยวจะไประเบิดต้นไม้ให้ดู เนี่ย แตกไปเลยของขวัญ ถ้าเราทำนะตำรวจก็จะจับ ลงเลย ก็จบเพียงเท่านี้กับบ้านซานตาคลอสนะคะ เดี๋ยว แล้วก็ยังมีอะไรให้ดูหน่อยนะคะ ตาเยอะ ตาค้ำๆ ตานี้ ทำตาปกติ ทำหน้าตาดีใจ ไม่เอาตาขาว ทำไงก็ไม่รู้นะคะให้มันชัดลืม จบเพียงเท่านี้กับบ้านซานตาคลอสนะคะ ตรงนี้เราก็จะกดเพิ่ม อย่านะ นี่ไง อ้าว ทำไมเวลาสองทุ่มแล้ว เดี๋ยวนะ นี่ก็จะเป็นเวลาเจ็ดโมงก็จะเป็นแบบนี้เลย นี้ด้วย บินให้ดูเลย บ้านซานตาคลอสอะไรใหญ่ขึ้น ข้างในก็จะเหมือนเดิม แต่ว่าสวยกว่าเดิม พอเพียงแค่นี้กับบ้านซานตาคลอส ไปนะคะทุกคน เราชอบแบบทำท่าอะไรก็ไม่รู้ บ้าบอ อุ๊ย อะไรก็ไม่รู้ อุ๊ย ท่าใหม่นี่นา บ๊ายบายนะคะทุกคน ก็ให้ดูก่อน บาย จบเพียงเท่านี้ ชุส